กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้คุณผู้ชมที่จะส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตานะคะ ก็อย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบนะคะ พิมพ์ PD เว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลค่ะ วันที่เดือนพศและเวลาเกิดนะคะ ส่วนใครต้องการตรวจสอบลัคนาราศีนะคะ ระบุในส่วนของจังหวัดที่เกิดเข้ามาด้วย แล้วก็คำถามเรื่องของอาชีพนะคะ บอกด้วยนะคะว่าทำอะไรอยู่
จ้ะ
หน้าที่การงานกิจการการค้าหรือว่าค้าขายประเภทไหนนะคะ แล้วส่งข้อมูลทั้งหมดมาที่ 422-1606 นั่นเองนะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาทวนกันดีกว่า
ครับ
ภาพรวม 12 ราศีนะคะ เริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้ ดวงชะตาแต่ละราศีเป็นอย่างไรกันบ้างชาวราศีมังกรนะคะ วันนี้ในเรื่องของการงานต้องกล้าในสิ่งที่สมควรกล้า อย่าทำอะไรที่ตามใจตัวเองมากจนเกินไป บางครั้งการเชื่อมั่นตัวเองมาก บางทีก็ไม่ได้ส่งผลที่ดีนะคะ เน้นโทนสีเหลืองหลีกเลี่ยงสีส้มค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ วันนี้เรื่องของหลักทรัพย์เงินทอง ใครที่คิดที่จะเสี่ยงโชค วันนี้นะคะ ต้องหยุดความคิดไว้ก่อน วันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเด่นนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามีแต่เสียกับเสีย เน้นโทนสีขาวหลีกเลี่ยงสีควันบุหรี่ค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ วันนี้หลักทรัพย์เงินทองใครที่เคยพลาดพลั้ง หรือว่าลงทุนและอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าเกิดปัญหาเรื่องของการใช้จ่ายภาระหนี้สินอยู่นะคะ วันนี้อย่าเพิ่งเสียกำลังใจนะมองหาลู่ทางใหม่ๆนะหรือว่าลอง ปรึกษาคนรอบข้างดูนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานวันนี้ก็ไม่เหมาะสำหรับการคิดการใหญ่นั่นเองนะเน้นโทนสีกรมท่าหลีกเลี่ยงสีเหลืองเข้มค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ วันนี้ในเรื่องของการงานในเรื่องของความสัมพันธ์นะระหว่างเพื่อนร่วมงาน หรือว่าลูกน้องบริวารเจ้านายเองก็ตามเนี่ยแม้ว่าจะมีการถกเถียงกัน แต่เรื่องของความสัมพันธ์หน้าที่การงานยังคงเดิมนะคะ ส่วนในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองวันนี้ก็มีแต่เรื่องของต้องจ่ายไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีสังคม หรือว่าเรื่องของการใช้จ่ายเองก็ตาม แต่วันนี้ก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ เน้นโทนสีฟ้าหลีกเลี่ยงสีแดงค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ วันนี้เรื่องงานต้องระวังหลังให้ดีนะคะคำว่าหอกข้างแคร่อันนี้ต้องบอกว่าบางครั้งมาโดยที่เราไม่ทันรู้ตัวด้วยฉะนั้นอย่ามองโลกในแง่ดีมากจนเกินไป ดูให้ดีด้วยคนที่เข้ามานั้นเขาต้องการอะไรจากเราหรือเปล่านะคะ เน้นโทนสีส้มหลีกเลี่ยงสีเลือดหมูค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ วันนี้เรื่องงานสิ่งต้องระมัดระวังคือเรื่องของอารมณ์ วันนี้ต้องควบคุมตัวเองให้ดีนะคะ ดูเหมือนว่า <coughs> จุดเดือนจะต่ำแล้วก็วันนี้อาจจะไม่สามารถระงับอารมณ์ของตัวเองได้ ฉะนั้นเรื่องของการทำงานสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ เน้นโทนสีเขียวหลีกเลี่ยงสีชมพูค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ วันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทอง ให้เชื่อในการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุน หรือว่าใช้จ่ายเองก็ตามนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานวันนี้เหมาะกับการเป็นคนกลาง เน้นโทนสีเทา หลีกเลี่ยงสีเลือดหมูค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ วันนี้เรื่องงานระวังจะมีปัญหาเพราะเพศตรงข้ามนะคะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องมีการตรวจเช็คของการงานเบื้องต้นก่อน หรือว่าการเจรจาก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะ เน้นโทนสีชมพูหลีกเลี่ยงสีฟ้าค่ะ ชาวราศีกันนะคะ วันนี้เรื่องงานอะไรที่เคยทำแล้วมันดี อะไรที่เคยทำแล้วมันได้ วันนี้อาจจะไม่เป็นเช่นนั้น ฉะนั้นวันนี้เผื่อใจไว้บ้างนะคะ กับความพลิกผันที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ เน้นโทนสีบรอนซ์เงิน หลีกเลี่ยงสีส้มค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ วันนี้ในเรื่องของหัวใจคนที่มีคู่ แล้วก็มีปัญหามานาน แล้วก็เลือกวิธีการจะไปเจอคนใหม่ๆ ระวังนะคะ จะหนีเสือปะจระเข้นะคะ ฉะนั้นถ้าวันนี้ความสัมพันธ์ยังไม่มั่นคงหรือว่าสั่นคลอน ลองหาเวลาแล้วก็หันหน้ามาพูดคุยกันก่อนจะดีกว่านะคะ เน้นโทนสีเขียวหลีกเลี่ยงสีเทาค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ วันนี้ในเรื่องของการงานมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากคนที่มีศักยภาพที่เหนือกว่านะคะฉะนั้นวันนี้รู้สึกว่าติดขัดหรือว่าไปต่อไม่ไหวเนี่ยก็ลองหาหรือว่าลองมองหาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคนที่เราจะไปหาความช่วยเหลือได้ เน้นโทนสีน้ำตาลหลีกเลี่ยงสีขาวค่ะ สุดท้ายชาวราศีธนูนะคะ วันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองให้ทำธุรกรรมผ่านบุคคลอื่นแล้วก็จะดีนะดีกว่าที่เราจะไปลุยเอง เน้นโทนสีชมพู หลีกเลี่ยงสีม่วงนั่นเองค่ะ นี่คือภาพรวมของ 12 ราศีเริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้ วันนี้หลายราศีเรื่องของอารมณ์นะคะว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของความรักเองก็ตาม วันนี้ต้องตัดสินใจให้ดีด้วยนะคะ ส่วนใครฟังไม่ทัน สามารถไปทวนซ้ำกันได้ค่ะที่ Facebook Fanpage นะคะ เข้าไปกดถูกใจเข้าไปคลิกไลค์กันที่ Miracle Channel TV นั่นเองค่ะแต่ตอนนี้ใครจะส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS อย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบนะคะที่ 422-1606 ค่ะ มากันที่
จ้ะ
SMS กันต่อเลยค่ะ คุณอรไทยนะคะ เกิดวันที่ 9 ธันวาคม 2527 เวลาเกิด 1 ทุ่มตรงนะคะ วันอาทิตย์ ถามเรื่องของชื่อแล้วก็เรื่องของคู่ครอง
ปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์ถูกต้องนะเดี๋ยวดูเรื่องคู่นิดหนึ่งตอนนี้ย่าง31ด้วยพื้นชะตาเนี่ยศุกร์กับเสาร์เป็นเส้นศัตรูแล้วก็กาลีด้วยนะครับฉะนั้นในแง่ของต้นทุนของเราอาจจะไม่สมบูรณ์หรือว่าแข็งแรงเหมือนกับของคนอื่นเขานะครับฉะนั้นก็มีอะไรประคับประคองหลีกเลี่ยงการประทะโดยเฉพาะช่วงย่าง31คนรักแข็งไม่ลงให้นะครับ เลย ผ่าน เข้าย่าง32เนี่ยจะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นเดี๋ยวลองดูในเรื่องของชื่อก่อน
ชื่ออรไทย
คุณอรไทยเกิดวันไหนใช้วรรคนั้นนำนะครับก็เสริมบริวารคนรอบข้างเลขศาสตร์ก็ไม่เสีย
นามสกุลโพล่าค่ะ
โพ ล่า เมื่อรวมกับนามสกุลฝากนิดเดียวนะคะอย่าให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักมากจนเกินไปแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยหน่อยพยายามทำบุญด้วยของที่เป็นคู่นะครับ จะเป็นเชิงเทียนนะหรือว่า รองเท้าก็ได้ แล้วก็ประคับประคองให้ดีที่สุดนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะคุณ ทะเบียนรถ 8511
11คือราชาโชคฮะโชคแบบยัดเยียดความสะดวกสบายความมีเสน่ห์แต่ว่าราหูพระฤหัสบางครั้งอาจจะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวได้อันนี้ให้ใช้น้ำพระพุทธมนต์บริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีแตะไปที่เลข8
931 ค่ะ
อาทิตย์ผิดอังคารนะเป็นคู่ศัตรูทำอะไรจะติดขัดอันนี้ ใช้น้ำพระพุทธมนต์เช่นเดียวกันแตะคู่หลัง
SMS ต่อมาค่ะ คุณธนพรนะคะ 25 กันยายน 2510 เวลาเกิด 6 โมงเช้า ไม่ได้บอกวันนะ ถามเรื่องของอาชีพ โชคลาภ
จ้ะ
แล้วก็เรื่องของการทำบุญค่ะ
วันจันทร์ถูกต้องนะ6 โมงเช้า ปีจรนี้นะครับหาโอกาสให้ชีวิตสัตว์ครั้งละ8ตัวแล้วก็หาโอกาสไปทำฟันขูดหินปูนด้วยปีนี้ฝากระวังอุบัติเหตุนะครับส่วนในเรื่องของอาชีพที่เด่นในพื้นชะตา ปฏิทินตรงกับวันจันทร์นะ6 โมงเช้า เสาสวยที่สุดเสาก็สวนเกษตรค้าของเก่ามินิมาร์ทถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็พวกแก๊สน้ำมันเหมืองแร่นะครับรับเหมาก่อสร้างขายวัสดุก่อสร้างหรือว่าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัตว์นะทำฟาร์มสัตว์ทำ pet shop โชคลาภปีนี้ซื้อติดไว้งวดละใบ
SMS ต่อมาค่ะ คุณนรินทร์รัตน์นะคะ เกิดวันที่ 2 กันยายน 2511 ค่ะ เวลาเกิดตี 2:25 นาที ฟ้าสว่างเป็นวันจันทร์
จ้า
ถามหนี้สิน แล้วก็เรื่องของการบูชาการทำบุญค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง47กาลีกระแทกเรือนอลินะครับก็ต้องบอกว่าระวังจะมีปัญหาสภาพคล่องหรือเกิดภาระหนี้ขึ้นนี่แหละ ของคุณเนี่ยหาโอกาสซื้อพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดถวายแด่พระภิกษุสงฆ์แต่ประเด็นที่เป็นปัจจัยดีๆก็คือ ในแง่ของการบริหารต้นทุนในเรื่องของภาระหนี้เนี่ย ถ้ามีโอกาสทำธุรกรรม ขอหยิบขอยืม เงินกู้ที่มีอัตราดอกเบี้ยหรือว่าต้นทุนที่ต่ำมาเพื่อโปะเพื่อปิด กับภาระหนี้เดิมที่มีในเกณฑ์ปีจรนี้มีโอกาสจะเป็นไปได้นะครับส่วนการทำบุญเสริมก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นี้
SMS ต่อมาค่ะ คุณพัตรานะคะ เกิดวันที่ 16 มิถุนายน 2542 นะคะ เวลาเกิด 7:15 นาที
จ้ะ
ไม่ได้บอกวันนะ ถามเรื่องของความรัก
ตรงกับวันพุธนะครับถ้าไม่ใช่วันพุธถือเป็นโมฆะแต่ใช่อยู่แล้วล่ะเพราะปัตตานีเสียอยู่ตอนนี้นะครับก็ถ้ายังโสดอยู่คนเดียวนะ ถ้ามีคู่ประคับประคองให้ดีที่สุดบางคนเขาอยู่อย่างมีระยะห่างบางคนเขาแยกห้อง บางคนเขา อาจจะนอน กับลูกข้างล่างอีกคนหนึ่งนอนข้างบนนะคนเราใกล้ชิดให้น้อยปัญหาก็จะมีน้อยและปีนี้ให้เกียรติกันเยอะๆกรณีถ้าคุณมีคู่หลักการทำบุญเสริมก็หลังคาโบสถ์นะกระเบื้องหลังคาโบสถ์มากน้อยตามกำลังครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณเพ็ญจันทร์นะคะ เกิดวันที่ 5 มกราคม 2517 เวลาเกิดค่ะบ่าย 3:25 น.วันเสาร์
จ้ะ
ถามลัคนาราศีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
บ่าย 3:25ประจวบคีรีขันธ์ ลัคนาพฤษภเมื่อสักครู่ที่เตือนไปแล้วเสาเล็งรักเป็นพินทุบาทนะก็เตือนเรื่องคู่เรื่องหุ้นส่วนแต่หลักๆจะเน้นเรื่องของชีวิตนะเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นแหละ อยู่คนเดียวดีไหมดี นะโดยเฉพาะช่วงประมาณ 2-3 ปีนี้ผมบอกแบบนี้เลยนะครับส่วนเลขทะเบียนรถเนี่ย
7525
คู่หลังดีนะฮะจันทร์พฤหัสเป็นดาวคู่ธาตุดินมีหลักฐานความมั่นคงนะครับเป็นคนตรงแล้วก็มีเสน่ห์แต่75เนี่ยบางครั้งอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหรือความอุตสาหะมากกว่าชาวบ้านเขาจึงจะสำเร็จอันนี้ชนะพระพุทธมนต์แปะที่เลข7
เบอร์โทรศัพท์นะคะมี 92 กับ 37
ใช้เบอร์แรกอย่างเดียวนะครับ92เสน่ห์และความสำเร็จมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ว่า37อังคารเสาร์เนี่ยเป็นคู่แตกหักไม่ดีนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณลำไยนะคะ 11 เมษายน 2517 นะคะ เวลาเกิด 3 ทุ่มครึ่ง วันพฤหัสบดีนะคะ ถามลัคนาราศีจังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรี 3 ทุ่มครึ่ง ลัคนาสถิตอยู่ในราศี พิจิกราศีเจ้าภาพนะเสาร์เพิ่งย้ายเข้ามาสถิตอยู่ใน ราศีเกิดนะครับก็2 ปีครึ่งนับจากนี้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทเขาบอกว่าเสาทับจะเป็นอะไรภาพกว้างๆนะฮะแต่หนึ่งภาระเยอะความเหนื่อยยากนะครับแต่ด้านดีก็มีเหมือนกันนะบางครั้งภาระเยอะมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่เราแสดงฝีไม้ลายมือนะฮะแต่แน่นอนหนึ่งความเหนื่อยยากสองเสาทับเนี่ยก็คงจะต้องระมัดระวังปัญหาในเรื่องของสุขภาพด้วยถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเนี่ยมันจะเป็นต่อเนื่องยาวนานยืดเยื้อนะครับหรือแม้กระทั่ง ปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตกับคนใกล้ชิดตลอดจนในเรื่องของอุบัติเหตุใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภปีจอนี้ไม่เด่นก็สุขภาพก็อย่างที่ผมเรียนเตือนเมื่อสักครู่2 ปีนี้ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ
เอาล่ะมาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่า สวัสดีค่ะ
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 จ้า
ชื่ออะไรคะ
วารุณีค่ะ
คุณวารุณี วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดค่ะ
วันพุธ30 มิถุนา 14
ครับ
10 โมงเช้าค่ะ
30 มิถุนายน 2514 เกิด 10 โมงเช้าพุธกลางวันเนาะ
ค่ะ กลางวันค่ะ
จ้ะ
จ้ะตอนนี้คุณวรุณีอยู่ในช่วงอายุย่าง
อยาก
43
44 อายุย่าง
44
ใช่43เต็มย่าง 44จ้ะ
ค่ะ ค่ะ
พอพูดถึงอายุทุกคนจะคิดน้อยไว้ก่อนเสมอ
<laughs>
จ้ะอ่ะ
อยากถามอะไรคะจ้ะ
จะถามอาชีพอะค่ะ
ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
รับซักรีดและค้าขาย
รับซักรีดแล้วก็ค้าขายอะไรเอ่ย
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าทำไปก่อนนะ
ค่ะ
ทำไปก่อนโดยเฉพาะช่วงปีจรย่าง44นี้มันพอได้นะแต่ว่าซักรีดผมถามจริงๆมันไม่ค่อยคุ้มถูกไหม
ค่ะ ใช่
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำมากี่ปี
ยังไม่ถึงปีค่ะ
แต่ดูแล้วต้องใช้ผมใช้คำแรงนะก็ดูเหมือนไม่ค่อยเห็นอนาคตนะ
ค่ะ ค่ะ
เหนื่อยทั้งกายและใจ
อ่า
นะครับ เสื้อผ้าทำไปก่อน เสื้อผ้า สร้างรายได้ได้มากกว่าชัดเจนถูกไหมฮะถ้าเทียบกับซักรีดที่ทำ
ค่ะ ใช่ใช่
ปีจรนี้ทำเสื้อผ้าไปก่อนแต่ถามว่าเสื้อผ้าดีที่สุดไหม ก็ตอบว่าไม่ใช่เพียงแต่ว่าเงื่อนไขที่จะทำให้มันสมรูปแต่ปีนี้ดีนะผมไม่ห่วงเรื่องเสื้อผ้าทำไปเลย
อืม อ่า
แต่ว่าเรื่องเสื้อผ้าเนี่ย ศุกร์อยู่เรือนอริด้วยฉะนั้นคำว่าอริเนี่ยคือไม่ใช่แค่ตั้งใจทำงานนะ คุณจะต้องขวนขวายหนึ่งเลยหาตามเทรนด์แฟชั่น
ค่ะ
หาทำเล หาลูกค้า นะ
อืม
และที่สำคัญต้องดูแลเอง และ
ของเราเป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะ
ถ้ามือสองก็ช่วยทำให้สมรูปขึ้นในระดับหนึ่งและอีกประเด็นหนึ่งนะฝาก
ค่ะ
ในแง่ของการทำธุรกิจเนี้ยถ้าคุณมีการจรมีการเดินทางเช่นมีการไปตามตลาดนัดเปิดท้ายขายของหรือไปตามสถานที่ต่างๆที่เขาเปิดให้เช่าเนี่ยขอให้ทำจรเดินทางมือสอง
ค่ะ ค่ะค่ะ อ่า
สมรูป
อ่า ค่ะ
และอีกอันหนึ่งฝากไว้ในอนาคตถ้ามีโอกาสการจับแพะชนแกะการเป็นคนกลางตัวแทนนายหน้าขายตรงทุกชนิด
อ๋อค่ะ
ทำได้จับเสือมือเปล่าได้
อ๋อ
จ้ะแต่ปีนี้ฝากระวัง
แล้วถามของแฟนหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนิดนึงฝากระวังปัญหาสุขภาพพวกสายตาความดันหน่อยนะเวลาก้มเงยเร็วๆปีนี้
อ๋อ เออเออเออเป็นอยู่
นะของแฟนเกิดวันที่เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ วันพฤหัส
จ้ะ
22 พฤศจิกา09
จ้ะ
ค่ะแต่เวลาไม่ทราบค่ะเวลาเกิด
เวลาไม่ทราบเดี๋ยวรบกวนไปลองสอบถามประมาณการมานะครับและเดี๋ยวยังไงติดต่อกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งจะได้มีความชัดเจนในแง่ของการพยากรณ์ของคุณปีนี้หมั่นทำบุญน้ำมันตะเกียงนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคโชคดีนะครับ
จ้ะเอาล่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
มาต่อกันที่ SMS นะคะ คุณอำนาจ 3 กุมภาพันธ์ 2511 นะคะ เวลาเกิดเที่ยง 5 นาทีวันเสาร์ ลัคนาราศีนะคะ จังหวัดอ่างทองค่ะ
ปฏิทินตรงกับวันเสาร์จังหวัดอ่างทอง สักครู่ครับ ลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษนะเมษเมื่อสักครู่นี้พูดไปแล้วนะครับหลายอย่างจะดีขึ้น นะและช่วงนี้ถ้าคิดอยากจะเริ่มต้นทำอะไรผมถือว่าก็น่าสนใจอาชีพที่เด่นในพื้นชะตาถ้าคุณทำเกี่ยวข้องกับพวกหนึ่งเครื่องดองของเมาทำให้ถูกต้องตามกฎหมายได้สินค้าแฟชั่น ของสวยๆงามๆและยิ่งถ้ามีการนำเข้า จากต่างประเทศหรือถ้าเป็นสเกลใหญ่ๆส่งออกเนี่ยจะยิ่งสมรูปแต่ถึงจะไม่ได้ทำไซส์ใหญ่ขนาดนั้นก็อย่างที่บอกสมมติอย่างเทรนด์เสื้อผ้าเกาหลีอะไรเงี้ยยกตัวอย่างให้มีกลิ่นอายแบบนั้นรวมถึงในเรื่องของของกิน อาหารพวกอาหารฝรั่งอาหารเวียดนามนะอาหารเกาหลีอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยจะทำให้มันสมรูปมากขึ้น ถามว่าควรจะระวังอะไร ระวังเรื่องของบริวารแล้วก็ระวังเรื่องของเงิน นะครับปีนี้หาโอกาสให้ชีวิตสัตว์เดือนละ10ตัวนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ
ถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งเปิดธุรกิจในช่วงย่าง47นี้นะเข้าย่าง48แล้วค่อยว่ากัน
คุณนำพงศ์นะคะ 29 ธันวาคม 2517 ค่ะ เวลาเกิด 01:40 น.ฟ้าสว่างเป็นวันอาทิตย์ ถามลัคนาราศีนะคะ จังหวัดสมุทรปราการ
สมุทรปราการ ราศีตุลนะครับตุลก็พ้นภัยเหมือนกันเหมือนกับชาวราศีเมษนั่นแหละนะครับหลังจากบาปประเคราะห์สถิตอยู่ในราศีเกิดมานานนะทั้งเสาร์แล้วก็ราหูและที่สำคัญช่วงนี้พระพฤหัสซึ่งเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ก็ได้ตำแหน่งมหาอุด สถิตอยู่ในเรือนงานของชาวราศีตุล ออกแรงเยอะๆนะและคุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
SMS ต่อมาค่ะ คุณวิมลลักษณ์นะคะ เกิดวันที่ อ๋อ ไม่มีวันที่เลยนะ ส่งวันที่เดือนพศเวลาเกิดเข้ามาให้ครบนะคะ SMS ต่อมาค่ะ
จ้ะ
คุณพัทยา 17 มกราคม 2524 นะคะ เวลาเกิด 3 ทุ่มตรงวันเสาร์ ถามเรื่องของการงานนะ เปิดร้านพลาสติกอยู่ การเงินแล้วก็โชคลาภด้วย
ปฏิทินตรงกับวันเสาร์ถูกต้อง ถ้าเป็นธุรกิจพลาสติก แบบ มีสองอย่างถ้าเป็นลักษณะพลาสติกแบบจีปาถะ นะถ้าเป็นลักษณะพลาสติกแบบจีปาถะเนี่ย ก็ เน้นให้มีการจรมีการเดินทางและเราเองจะต้องควบคุมดูแลกิจการนั้นเองไม่ใช่จ้างลูกจ้างแต่เพียงอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นลักษณะธุรกิจพลาสติกเกี่ยวกับการขึ้นรูป ขายเม็ด ให้เน้นลักษณะเป็นแมสก็คือขายส่งเป็นหลัก และในแง่ของโรงงานนะครับหรือว่าสถานที่ตั้งของสถานประกอบการก็ไม่ควรอยู่ติดถนนใหญ่นะพอดีข้อมูลมีแค่นี้ผมก็พูดเป็น2 choice ให้พิจารณานะครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะคุณพลอยจันทร์เกิดวันที่ 29 ธันวาคม 2540 นะคะ เวลาเกิดตี 1ตรง ไม่รู้ว่าชื่อคุณพลอยจันทร์หรือคุณพลอยเกิดวันจันทร์นะ ถามเรื่องความรักแล้วก็อยากเป็นนักร้องนะจะได้เป็นหรือเปล่า
ทำไมมวยเก่ง ใช่เพราะว่าวันที่ 29 เดือนธันวา 40 เนี่ยปฏิทินตรงกับวันจันทร์นะจ๊ะ ก็เอาอย่างนี้ฮะ
เขาอาจจะเกิดวันจันทร์
ถ้าเกิดวันจันทร์ก็น้องพลอยก็ไม่มีสละใช้วรรคมูละนำก็โอเคแหละ แต่ประเด็นคืออย่างนี้ เกิด 40 ได้เป็นคนรุ่นใหม่อยู่แล้วไม่เวลาเกิดไม่ผิดฉะนั้นฟ้าสว่างเป็นจันทร์แต่เวลาเกิดยังไม่สว่างคุณเป็นคนวันอาทิตย์ พอเป็นคนวันอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยศุกร์เป็น
กาลี
ใช่และศุกร์เนี่ยอยู่อริด้วย ก็ อย่างนี้ฮะผมไม่อยากให้ คือถ้ารักถ้าชอบให้ทำผมเชื่ออยู่เสมอคนเรารักอะไรก็จะทำได้ดีกว่าปกติประมาณสัก 10-15% แต่อย่าไปคาดหวังถึงขนาดเป็นอาชีพหลัก แล้วก็ถ้าอาชีพนี้ถ้าจะทำให้มันสมรูปเนี่ยก็ต้องหมั่นมีการเดินทาง นะครับและอาจจะต้องใช้ความพยายามมากปกติฉะนั้นถ้าทำเป็นเสริมไม่ว่ากัน จ้ะ
เอาละนะคะในช่วงหน้าสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้รวมไปถึงเราจะมาฟังเรื่องราวของฤกษ์งามยามดีวันมงคลกันด้วย
จ้ะความรักไม่ค่อยดีนะปีนี้ประคับประคองให้ผ่านถวายชุดสังฆทานนะฮะรอให้ผ่าน วันเกิดไปแล้วจะคุยกันรู้เรื่องกรณีนี้ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วนะครับ
พักกันสักครู่ค่ะ
จ้ะ